แม่น้องสิงมาเก็บใบมะขามอ่อนไปให้น้องบัว ต้มไก่พี่น้อง ใบมะขามอ่อนอยู่หน้าบ้านพี่แดง แต่ยอดงามๆ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวอีกแล้วเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องได้ของแซ่บ
ผลผลกำลังลิ้นเนาะเดี๋ยวเราสิมาซั่วไก่กันพ่อแม่พี่น้อง
ต้มไก่ซั่วใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง
ไก่อันนี้คือไก่บ้านนะพ่อแม่พี่น้อง ไก่บ้านอันนี้ เฮาเฮ็ดเอาครึ่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิเฮาต้มเฮาหยังแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเปื่อยแล้วเฮาสิมาสีกให้มันตอนน้อยๆเนาะเฮาสิซั่ว
เดี๋ยวเราจะไปซั่วเดี๋ยวให้น้องบัวสีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว ฝาเบิ่งแต่ละขั้นตอนไปนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ป้าบรรยากาศ บรรยากาศสุดๆ
อัปเดตการกินอีกแล้วเนาะมื้อนี้
ครับ
เอาไก่สีก
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีซั่วกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องมา มาเบิ่งวิธีซั่วกันเลย
เออเอาหมอมาเลยพี่น้อง
นี่
อ้าโธ่น้ำตก
เดี๋ยวเราสิเอาข้าวคั่วลงก่อนเนาะ
หิวเลยได้พี่น้อง
นี่ เอาข้าวคั่วลงก่อน
อ้าโธ่บ่หอมคักปานหยังวะ
หอมๆเนาะ สูตรลาวๆบ้านๆเฮาพ่อแม่พี่น้อง มักพริก
มักพริก มักพริกสิเผ็ดอยู่บ่เฮ้ย
อันนี้
เอาจวดๆโลด
นี่
ทิ้งทำอะไรอ่ะ ฮะมัน อืมเผ็ดมัน
ผงนัวเนาะ เอาผงนัวลงไป
อืม
ตามใจชอบ
เกลือนิดหน่อยพี่น้อง
เกลือเกลือ
ตอนต้มเฮาก็ใส่แต่เกลืออย่างเดียวพี่น้องกับใบมะขาม ข่าตะไคร้พี่น้อง
มาข่าตะไคร้เกลือเนาะวิธีซั่ว ไก่บ้านเฮาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแต่ โดนแล้วเนาะ มามาสิเขาสองปีแล้วฮะก็ได้กินเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
เอ้ย กินขนมครกไม่ได้กินแต่ใส่มันน่ะ
เบิ่งซิมก่อนเนาะ อืมเบิ่ง
อย่าเอาเค็มอะไรเลยกินเค็มมาหลายมื้อ <laughs>
กินสม
กินสมมาหลายมื้อพี่น้องสมพัก ครับ ดูกิน
เดี๋ยวน้องบัวสิเอาไก่ลงก่อนเนาะ
กินขนมโคกไม่ได้กินแต่ใส่มัน
กินใส่หัวดีตัวน่ะ เอียงๆเนาะ นี่ ไก่บ้านเอา
มันมันเลยเนาะ
กันไก่บ้านแล้วมันสีหอมหอม
ซื้อโตหนึ่ง ซื้อโตหนึ่ง
ซื้อตัวหนึ่งอะค่ะเห็นเอาเครื่องหนึ่งเนาะโอ้น้ำหน่อยยัง
โอ้ย
สดน้ำค่ะค่ะ
น้ำหน่อยโพดเนาะคิดว่าไม่แต่น้ำลาย
อืม เบิ่งดูหูมีแต่ตอดเลยบาทนี้โอ้เย็ดเขเลย
โอ้ยเสียหมักกะโหลกหัวใจเด้เนี่ย
โอ้น้ำหน่อยผมแม่พี่น้อง
อยากได้เครื่องหมอ
วาชีสดคักๆเนาะ อันนี้
หอมพี่น้องโอ้ยหอมผักแพรวแม่น้องสิงปลูก
หอม ผักแพรว
ผักแป้น
สดๆเลยหอมหอม ผักแป้นอยู่อยู่หลุมพี่น้องห้าใส่แต่ผักแพรวกับผักแป้นพ่อแม่พี่น้อง เอาลง
มันจะเข้ากันพี่น้องอย่างอื่นไม่ต้อง
เอาลงไปเลย
อืมก็หอมดิ
หอมผักแป้น สดๆเลยเนาะเก็บมาจากสวน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเลยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าพาเขามาอย่าพาเขามาเบิ่งนู่นน่ะน้องสิงจะกินไหมสั่วไก่
นี่
นั่งลงนั่งลงเออ
เบิ่ง เดี๋ยว ให้แม่น้องซิงซีมก่อนเนาะ
โอ้ยเสียดายดิ
โอ้เสียดายน้ำหน่อยวะน้ำหน่อยแห้ง
น้ำมันต้องเครื่องหม้อเลยเครื่องหม้อน้องโบกพี่น้อง
อืม เป็นอะไร
เข้าท่าเลยพี่น้องจวดเลย
สุดยอด
อืมเ
อืม
ฮ้ย
พอเนาะ
แซ่บเลยที่สุดเลย
มาเดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยเลยเนาะ
ตักเกล็ดถ้วยก่อนพี่น้องเลย ลงถ้วยแล้วพี่น้อง เสิร์ฟเสิร์ฟผู้ได้ว่างผู้ได้อยู่ใกล้อยู่เคียงกัน มาเด้อไปกินข้าวนำกัน
อ่าเธอเอาตีนลงก่อน <laughs> มีขบเนาะตับไตใส่พุงซื้อมาเป็นโตเลย
ตีนตีนนะพี่น้อง ตีนเป็นโตมาผ่าเองเลยน้องคั่วเอง
เขา ว่าง่ายเขาขาหายเนาะ
แบบว่า ร้อนค้นโซนปีกมาให้เรียบร้อยพี่น้อง
อ่า สบายอย่างหนึ่งเนาะ
ก็พอได้กินอยู่พี่น้องอาทิตย์ละเทื่อเพิ่นมากอ่ะ
แต่เฮาบ่ได้ซื้อกินเนาะ มา
มันอืมน้ำเถื่อเพิ่นก็ได้มาแต่โตสองโตก็เบิดได้เพิ่นกับไป
อืม
ทางเมื่อวานนี่ลายนี่หาหกโต
บ่
อืม บ่แม่นเมื่อวานวันอาทิตย์
นี่อ่ะพ่อแม่พี่น้อง
มามาพี่น้องมา
น้องบัวก็มาอัปเดตซำนี้เนาะป้าโทสั่วไก่เป็นตาแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อ
มันสิอดใจบ่ได้ได้พี่น้องเบิ่ง
มากินนำกันเนาะมากินนำน้องบัวกับแม่น้องสิงห์พ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกันคือเก่า
โพดโพ
มามาให้เบิ่งแต่ของกินเนาะให้น้ำลายแตกเนาะ
อัปเดต อัปเดตพี่น้อง
อัปเดตอัปเดตการกินคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องก็คลิปเฮาก็มีแค่นี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะพอได้ยินบ่เสียงฝนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ฝนก็ตกก็ก็ขอขอขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมน้องบัวกับแม่น้องสิงห์เนาะก็กราบสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปาย